ท่อนนะครับ ไม่มีแสงนะครับ ฟ้าครึ้มทั้งวันนะครับ นี่นะครับ ลงไปสิบ สิบสองท่อน ท่อหนึ่งนิ้วนะครับ ท่อออกหนึ่งนิ้ว ปั๊มหนึ่งแรง ปั๊ม Handuro นะครับ สุดยอดนะครับ นี่เป็นชุด control Handuro ตอนนี้กินกระแสอยู่ที่ สามจุดสอง แอมป์นะครับ ไม่กระแสอยู่ที่ สามจุดสอง แอมป์ พลังงานอยู่ที่ สามร้อยหก วัตต์ แรงดันอยู่ที่ เก้าสิบห้า โวลต์ ความเร็วรอบอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย รอบนะครับ สองพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที เหมือนเดิมนะครับ มีเบรกเกอร์ มีเซิร์ฟกันฟ้าผ่าให้ด้วย เหมือนเดิม นี่เป็นแบรนด์ของ Handuro สามแผงโมโนฮับเซลล์ ในขนาด สามร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ โครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์เหมือนเดิม นี่นะครับพี่เจ้าของ